สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่หรรษานะคะ สวัสดีไปยังลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ เราพามาชมรถสวยๆนะคะ เตรียมส่งมอบอีกแล้วค่ะลูกค้า อ่า คันนี้เป็น Hino Mega นะคะ หัวตอนเดียวค่ะ เครื่องคู่รถนะคะ ของคันนี้คือเครื่อง Jo แปด ซี นะคะ เป็นเครื่อง สองร้อยสิบหก สูบปั๊มสายคันเร่งสายค่ะ แต่เมกาตอนเดียวค่ะ ตัวนี้ไม่มีที่นอนนะคะสำหรับหัวรถคันนี้มาเป็นคัสซีนอกค่ะ ก็ได้ฤกษ์เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ สีตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกันนะคะ สีตัวรถคันนี้เป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ออกโทนสีน้ำเงินอมฟ้านะคะ ตัวนี้เป็น รถเมกาตอนเดียวค่ะ ติดฟิล์มดำค่ะลูกค้า ชุดแต่งสเปคอู่ก็มีค่ะ กระจกจอจานนะคะ กระจกนาซาเต็มราวเนาะ แก้มที่กระจังกันชน ปังตอ มือเปิดประตู กันสาดประตูค่ะ ไฟบนหลังคาเป็นบาเตเน่สิบดวง มิชลินสองตัวค่ะลูกค้า สวยงามเลย เดี๋ยวมาดูสเปคกระบะกันบ้างนะคะ ตัวนี้ กระบะค่ะ ความยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนนะคะ รวมฝาท้ายค่ะ ฝาข้างความสูงอยู่ที่ห้าสิบนะคะ เสาแปดสิบเซนนะคะ ระแนงสองไม้นะคะ ตัวระแนงกับกันหมาเราทำเป็นลายไทเทนะคะ ลูกค้า ลายเสาหน้าแล้วก็เสาท้ายเป็นลายเพชรแถบกลางฝาข้างก็เล่นลายให้ลูกค้าด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะตัวนี้นะคะ ข้างหลังอะค่ะ เปิดหลังก็ทำเป็นลายธงชาติเต็มผืนนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งคอนโซลของคันนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้า สวยเลยค่ะตัวนี้นะคะ คอนโซลหน้าค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเบาะเรียงสามตัวด้วยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เราหุ้มเป็นเบาะหนังแก้วนะคะ แดงกลางนะคะ ขอบดำตะเข็บเหลืองให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้ นวมพวงมาลัยค่ะ เป็นสีชมพูแก้วนะคะ ล้างทำความสะอาดลงแว็กให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าเตรียมพร้อมส่งมอบแล้วเนาะคันนี้ค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะบอกกันนะคะว่า ส่งมอบไปที่จังหวัดไหนนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆคันกันเลยตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจค่ะ ตัวนี้เป็นเมกาหัวเดียวนะคะ เครื่อง Jo แปด ซี คัสซีนอกค่ะ ลูกค้า สวยงามเลย ช่วงล่างค่ะ เปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกกระทะมีคิ้วนะคะคานหน้าเพลาท้ายก็เป็นหกน็อตค่ะ ลูกค้า ครอบน็อตกระทะค่ะ เป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ส่วนตัวแกนนะคะ เราทำเป็นสีเหลืองให้นะคะ ตามนี้เลย แบตค่ะ เป็นแบตใหม่ทั้งสองลูกค่ะ ลูกค้าทำที่ล็อกให้เรียบร้อยนะคะ หลังล้อหน้าก็ใส่บังฝุ่นดังดึงโซ่ให้ค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ หน้าประมาณนี้เลยนะคะ เหล็กตัวเหล็กแบนตัดรองระหว่างคัสซีกับตัวกระบอกดำเป็นเหล็กแบนตัดความหนาอยู่ที่สิบห้ามิลนะคะ ถังน้ำมันค่ะ มาที่ความจุอยู่ที่หนึ่งร้อยลิตรนะคะ แหนบหลังค่ะ เดี๋ยวดูแหนบของคันนี้กันบ้าง แหนบหลังค่ะ เราก็เสริมให้ลูกค้าเพิ่มเติมแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่รวมตัวมากับแหนบนอกก็อยู่ที่ข้างละ เจ็ดตัวนะคะ ก็ขอเน้นให้ลูกค้านะคะ เวลาไปวิ่งดินนะคะ ใส่ดินหนักนะคะ ให้ขันแสลกกอดแหนบทั้งสี่ล้อนะคะ ทั้งล้อหน้าล้อหลังเข้าอีกรอบนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็นรถเบาเราก็ทางอู่ก็ขันให้แน่น เฉพาะยังไม่ได้บรรทุกหนักนะคะ บรรทุกหนักนะคะ ตัวแสลกมันอาจจะยุบตัวนิดนึงให้ลูกค้าขันน็อตเพิ่มอีกรอบนึงรอบๆคันนะคะ ตัวนี้ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ดูเต็มลำกันบ้างค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนนะคะ ลูกค้า อ่า สีน้ำทะเลค่ะ สวยมากเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ อ่า เดี๋ยวดูยาวๆรอบๆคันกันเลยค่ะ อ่า อีกข้างนะคะ เต็มลำตัวนี้เป็นยักษ์เขียวค่ะ ลูกการ์ตูนนะคะ เล่มทะเบียนยังไม่ออกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฝาท้ายเป็นทรงเนี้ยค่ะ ปากนกแก้วงับข้างนะคะ ลูกค้าหูช้างคู่ ดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยบังฝุ่นหลังเต็มผืนเลยค่ะ เล่มทะเบียนยังไม่ออกนะคะ ตรงติดแผ่นป้ายก็ทำเป็นลายธงชาติเต็มผืนเลยนะคะ ลายสวยมากค่ะ เป็นลายเพชรนะคะ ตัดกับตัวสีรถขึ้นดีค่ะ ลูกค้าลายนี้นะคะ ดูอีกข้างหนึ่งกัน อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นท่อเอสเลทไทเทค่ะ ลูกค้าปลายสี่นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีให้ค่ะ ตัวนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ถังลมก็เป็นอลูมิเนียมค่ะลูกค้า ระบบลมระบบเบรกเป็นทิฟฟี่ทุกคันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เมก้าตอนเดียวค่ะ เครื่อง Jo8c นะคะ ก็ เป็นคัสซีนอกค่ะ จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอขุขันธ์นะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้เดินทางมาดูรถ แล้วก็จับจองรถจากทางอู่หรรษาค่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีจะมารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ขอให้พี่ๆนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกๆท่านค่ะ ไปทำงานก็ขอให้กิจการการงานการเงินของพี่ๆเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดระหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกอย่างค่ะ การงานราบรื่นสำเร็จลุล่วงทุกประการนะคะ วันนี้ก็เอารุ่นนี้มาฝากทุกท่านได้ชมกันค่ะ เมก้าตอนเดียวเครื่อง Jo8c คัสซีนอค่ะ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้อยากรับไปใช้งานก็สอบถามเพิ่มเติมได้ที่อู่หรรษาเลยนะคะ หรือจะแวะมาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้ค่ะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายราคานะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมไม่ว่าจะเป็นคัสซีนอก หรือว่าคัสซีไทยนะคะ ชอบรุ่นไหนก็แวะมาดูได้นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมจับจองรอรับน้องกลับไปใช้งานกันได้นะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ โชคดีมีความสุข ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ